ห่นี้เล็กกจสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อ้นอุ๋ยคุยขำๆถือว่าเป็นอีพีพิเศษครับที่น้องอุ๋ยจะพาดิจิล้ออนไปชมพื้นที่จอดรถสำหรับคนพิการครับหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องมีที่จอดรถคนพิการวันนี้เราจะไปไขข้อสงสัยกันครับ ลิฟต์มาเลยนะก็ถือว่าดีนะลานจอดรถเราก็ขึ้นลิฟต์แล้วลลก็นี่ไปส่งที่จอดรถนะครับผมไปเลยครับไปที่จอดรถคนพิการหรือ r i ORITY เนี่ยนะครับมันจะอยู่ใ,ใกล้กับทางเข้าห้างเลยเหรอใช่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนทั่วไปอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมาจอดที่ตรงนี้ว่าลองดูสิที่นี่ะที่จอดรถสำหรับคนพิการครอบครัวอ๋อเขาจะบอกเนาะว่าเป็นแบบครอบครัวอ่ะ ก็ไม่ได้มีที่จอดรถเยอะแล้วองดูว่าที่จอดรถสำหรับแพร่อรตีท่นี้มันจะกว้างเพราะอะไรนี่คือทางลาดที่คุณบอกใช่ไหมใช่แล้วต้องดูระยะห่างของที่จอดรถไม่แคบเกินไปเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอารถเข็นรถเข้าไปได้อ๋อคือ ที่จอดรถนะครับทุกคนมันจะต้องมีช่องว่างหรือสเปซให้กับคนพิการเนี่ยเห็นรถเข็นให้เข้ามาได้แบบนี้งั้นหมายความว่าที่อุ๋ยบอกว่ามีที่จอดรถมีห้องน้ําแต่ไม่ได้รู้จริงว่าเขาจะต้องเท่าพื้นที่ไหนคือถ้ามันแคบเกินไปมันไม่สามารถเอาขึ้นได้ไม่ได้เพื่อที่จะให้เราเปิดประตูได้ไงประตูได้กว้างก็เป็นความจำเป็นสําหรับคนพิการที่ต้องขอให้มีที่จอดรถสําหรับคนพิการและห้องน้ำสำหรับคนพิการคือคนพิการสามารถมาคนเดียวได้ด้วยหรอได้ด้วยแล้วเราก็สามารถขึ้นรถเองได้เนี่ยแหละ ทุกที่ที่จอดรถทำไมมันเปิแคบมันเปิดไม่ได้เพราะมันเปิดไม่ได้รถเข็นเข้ามาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เข้ารถไม่ได้ได้ขอไว้เลยว่าที่จอดรถสําหรับคนพิการขอไว้ให้เขาเพราะไม่งั้นเขาจะจอดไม่ได้<อ>ไม่มีที่จอดโอ้โหอ,อ,อ,อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบทำรู้เกี่ยวกับที่จอดรถคนพิการตอนแรกผมคิดว่าเขาคงจะจัดแค่พื้นที่ว่างๆให้กับรถคนพิการได้เข้าแค่นั้นความจำเป็นความสำคัญที่ ขาจะต้องทําขึ้นมาเฉพาะแล้วฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็มีเหตุและผลที่ทำไมถึงจะต้องเป็นที่ต่อรถผลทีกจรแบแบบนี้อย่าไปแย่งเขาเลยค่ะเขาไม่ได้มีเยอะเนอะถือว่าเป็นคลิปพิเศษแล้วก็เป็นสาระประโยชน์หน้าที่จะแชร์แล้วกันไปเรื่อเลยฝาคนได้กแชร์ด้วยถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็ฝากรับสไต์ด้วยค่ะลากันไปแล้วเนาะนะคะดีค่ะ